เขาจะขึ้นละครแล้ว
แม่ทำตัวดีๆเราเป็นนางเอก
เอาทุกคนมาโปรเจกต์สองสี่เก้าเก้า มันพีคมากค่ะทุกคนแต่ละคนมามามารวมตัวกันได้ยังไง เอานายก่อน
เรียกเรียกเรียกว่ายังไงดีมารวมตัวกันได้ไง
มาในฐานะไหนยังไง
ใช่ก็ก็พี่บอยแล้วกัน ได้ครับโทษครับก็เป็นโปรเจกต์ที่เหมือนพี่บอยเขาพูดมานานอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็วันหนึ่งแบบ <coughs> เราได้มาทำการออดิชั่นแล้วก็ได้มาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยก็ดีใจ เพราะว่าบางครั้งอย่างไอก็จะเฉียดไปเฉียดมาเวลาไปอีเวนต์อะไรอยู่แล้วส่วนไดมอนด์ก็แบบเราเห็นเขาเป็นนักร้องอะไรอย่างเงี้ยอยู่
เมื่อกี้พี่บอยบอกแล้วนะ
บอกว่า
มาแบบว่าอิสระโบยบิน
อ๋อใช่ใช่ตอนตอนนี้เป็นนักแสดงอิสระแล้วครับก็เลยก็เลยได้ได้มีโอกาสทำงานที่แบบใหม่หลากหลายมากขึ้น
นายบอกว่านายสนใจตั้งแต่ทีแรกแล้วอะไรที่มันเสน่ห์ของถึงอยาก
มาเล่นละครเวที
ละครเวทีเหรอจริงๆเป็นคนชอบดูอยู่แล้วชอบดูไหม
ชอบดูมาก
ชอบดูเหมือนกันใช่ไหมรู้สึกว่าหลาย ๆ คนที่มาจะมีอะไร common ที่มีความชอบดูเหมือนกัน แต่ของผมเนี่ย ชอบดูแต่ว่ากลัวเพราะเราไม่ได้ร้องไม่ได้เต้นเก่ง แต่ได้คุยกับพี่ชายชาตโยดม เพราะว่าเล่นยินอยู่ที่เดียวกัน พี่ชายก็แบบเหมือนคุยกับผมเป็นอาทิตย์เลยแล้วก็นั่นแหละเขาก็เลยเหมือนแบบบอกลองดูไหมลองอะไรก็เป็นเป็นโอกาสที่ <coughs> เราได้มาเริ่มเนี่ยแหละครับแล้วก็มาเจอกัน
แล้วแล้วใครแล้วนายมาแบบ ตั้งใจมาเอง
หรือว่าทางทางไอ้แต่ทางนี้ทางตามไป
อะไรนะ
หรือว่าทาง
ตามไป
พี่บอยทาบทามไป
โปรดิวเซอร์โทรมาพอโทรมาผมก็มาเลย เพราะว่าใจเราแบบเราเราชอบละครเวทีอยู่แล้ว
ตอนนั้นรู้ไหมว่าจะเล่นกับใครบ้าง
ไม่รู้ไม่รู้เลย รู้แค่ว่าเรื่องไม่รู้ว่าเล่นเป็นใครแล้วก็มาออดิชั่นเนี่ยแหละ
เอออย่างนู้นคนนู้นเขามีประสบการณ์มาแล้ว
ครับ
รุ่นพี่รุ่นพี่รุ่นพี่
ลงละคร
ลงพี่ลงละคร
แนะนำลูกน้องไงบ้าง
ก็ก็ไม่ได้ไม่ได้นะไม่ได้แนะนำอะไรเลยครับ ตอนตอนนี้เราก็ต้องช่วยๆกัน เพราะว่าเราก็รู้สึกว่า หรือเราก็อาจจะไม่รอดเหมือนกันได้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยคือคือหมายถึงว่าใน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 ความเป็นเรียกว่าอะไรอะละครเวทีอะเหมือนทุกอย่างมันคือการซ้อมแหละครับผมแล้วแบบตอนนี้มันก็เป็นช่วงเริ่มอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยังมีแบบมีอะไรที่มันยังแบบมันยังไม่เป๊ะมันยังไม่อะไรเราเราเราก็เป็น feel แบบช่วยๆกันซ้อมกันไปอะไรอย่างเงี้ยมากมากกว่า
แล้วบทบาทเพลงเอยมันต่างไปจากเดิมมาก
ต่างไปเพราะว่ารอบรอบที่แล้วที่ผมมาเล่นมันก็เป็นละครองค์เดียว อันนี้มาเป็นแบบละครใหญ่แบบสององค์ครั้งแรก แล้วก็เล่นกับพี่นายด้วย มันแบบเออมันมีอะไรหลายหลายๆอย่างให้มันรู้สึกแบบตื่นเต้น แล้วก็รู้สึกว่าเราต้องเล่นเป็นนักเลงต้องแบบเอ้ยแบบคุมคนได้อะไรอย่างเงี้ยเออก็ก็มีอะไรหลายๆอย่างที่กังวลอยู่ครับ
น้องน้อง
นี่ก็น้องใหม่น้องใหม่
ตื่นเต้นมากครับผมก็บอกเลยว่าคือปกติเราดูอย่างเดียวเราไม่เคยเล่นเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ถ้าสมมติว่ามามายังไงใช่ไหมครับก็มาออดิชั่น
แต่เราก็ใฝ่ฝันอยากจะเล่นละครที่รัชดาเคยมีละครอะไรมานาน
ใช่ครับสักครั้งหนึ่งในชีวิตเราเรา อยากจะมาประลองอยู่
พอมาพอมาให้บอกเขาท้าทายมาได้เล่นจริงๆแล้วความรู้สึกเราเป็นยังไงบ้าง
ก็ คือต้องบอกว่าเรามา audition เราก็บอกเลยว่าคือคนมา audition เนี่ยเยอะมากๆ แล้วตอนนั้นเราได้บทเป็นเปียกเราก็รู้สึกว่าบทเปียกเนี่ยมันฉีก character เราไปแบบฉีกมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นเรื่องที่ท้าทายมาก
สองลุคนี่คือนายเป็น
แดงผมเล่นเป็นแดงใบเล่
พี่แดงหรือเปล่าคะ
อะไรนะ
อันนี้มาลุคพี่แดงพี่แดงใบเล่เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จะบอกว่าเนี่ยตั้งแต่ได้เป็นปูระเบิดขวดนะถือถือขวดทั้งวันเลย
อย่านะครับ
ขวดนมขวดอะไร
ขวดนม
เออใช่
อย่านะ แถวนี้มันถิ่นพี่แดงเขานะเออ
ๆนี่เล่นเป็นเปียกครับผมเป็นแบบ
เปียกเขาไว้หนวดรอไว้แล้ว
เป็นมักเน่ เปียกเป็นมักเน่
เออ
ใช่ใช่แล้วก็มีมีอีกสองคนในแก๊งด้วย
อ่า
เป็นเป็นบูมใช่บูมกับเทศครับผม
แต่นี่มันเป็นเป็นแอคชั่นเนาะเราต้องไปเวิร์กช็อปกันยังไงเรื่องแอคชั่นเรื่องการต่อสู้และนู่นนี่เลย
เราพูดได้ยัง พูดได้ยังอ่ะคือ ไม่รู้ว่าพูดได้มากน้อยแค่ไหนแต่ว่ายังอยู่ในขั้นตอนที่ซ้อมเตรียมเพลงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เจอเข้าเริ่มเข้า blocking กัน
โปรเจกต์นี้เมื่อไหร่นะที่เราจะได้เห็นกันชัดๆเลย
หลังเรื่องเล่าคืนเฝ้าผีครับ ก่อนดูอันธพาลสองสี่เก้าเก้า
เมษา
ฮะอันนั้นสงกรานต์ขอพักก่อนขอไปเล่นน้ำมันก่อน ช่วงช่วงเดือนช่วงประมาณกลางปีครับเดือนห้าเดือนหกเดือนเจ็ดแต่ว่าตอนนี้ก็เนี่ยแหละครับเรื่องเล่าคืนเฝ้าผีที่แบบทีมทุกคนตั้งใจกันมากเลยก็อยากให้ทุกคนได้มาดูกันแล้วก็อุดหนุนละครเวทีของไทยกันเพราะว่าผมว่า ประเทศเรานี่คือละครเวทีไม่แพ้ใครในโลกเลยนะ
ถูกจริง
สุดยอดมาก
เพราะพี่บอย
ถามนี้ว่าทำไมเราถึงตัดสินใจเป็นนักแสดงอิสระ
อะไร ป่วย
เลย
อะไรนะ
ตัดสินใจเป็นนักแสดงอิสระ
ทำไมถึงตัดสินใจเป็นนักแสดงอิสระก็จริงๆมันมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันไม่มันไม่ใช่ตัดสินใจว่าจะเป็นนักแสดงอิสระแบบทันทีอะไรอย่างเงี้ยก็จริงๆมันเป็นช่วงเวลาที่มันมีบทที่เราอยากเล่นด้วยอย่างเงี้ยนะครับเป็นบทที่เราอยากเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ก็เลยเข้าไปคุยกับผู้ใหญ่แล้วก็แบบทุกคนก็แบบน่ารักสนับสนุนผมเต็มที่เลยอย่างเงี้ยทุกคนแบบน่ารักมากๆพี่ผู้ใหญ่ทุกคนก็คือแบบเอาเลยสู้ๆอย่างเงี้ย
อันนี้นายหมดสัญญามานานหรือยัง
ตั้งแต่ปีที่แล้วตั้งแต่ปีที่แล้ว
ใช้เวลาใช้เวลาในการตัดสินใจนานไหมครับ
ใช้อะไรนะ
ใช้เวลาในการตัดสินใจนานไหม
ก็ทำงานไปด้วยซ้อมไปด้วยถ่ายไปด้วยทุกอย่างเลยครับผมก็สักพักหนึ่งครับ
ถามเรื่องขึ้นบ้านใหม่เป็นยังไงครับของเราสุดท้ายแล้ว
ขึ้นบ้านใหม่ใช่ไหมครับดีครับก็ทุกอย่างเสร็จสมบูรณ์แล้วเดี๋ยวมีทำ YouTube Home Tour เร็วๆนี้แล้วก็เดี๋ยวชวน
เอออยากไปพี่อยากไป
ไปกินหมูกระทะ
อยากไปมากเลย เห็นล่าสุดลงเฟอร์นิเจอร์ใหม่ผมเห็นแล้วแบบแบบโอ้มันน่านั่งเลย
เอามาอวดผมด้วยนะ
เออผมเห็นแบบเฟอร์นิเจอร์ใหม่แล้วมันแบบว้าวสวยงาม
บ้านพี่แดงนี่เหรอ
ใช่
เดี๋ยวรอรอปาร์ตี้รับน้อง อะไรครับผม
ขอถามอีกคำถามหนึ่งค่ะหลังจากที่ปล่อยปกมาแล้วเขาบอกว่านักแสดงหล่อมากหล่อเกินปก จนแบบไม่โหดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
มุนมีมุมมองนี้ยังไงบ้าง
ไม่โหดเลยเหรอ
คือ
ไม่โหดแบบ original
อยากคือหลอกเกินไป
เออ
อยากลองมาดูพวกเราตอนซ้อมไหม <laughs> สภาพมันจะมันจะคนละเรื่องกันเลยมันมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งซึ่งก็ก็ไม่รู้ไม่รู้ว่าจะมันมันมันจะดีขึ้นหรือเปล่าแต่ว่า เชื่อว่าพวกเราเต็มเต็มที่แน่นอนครับผมแบบสุดสุดท้ายแล้วผมเชื่อว่าแบบพอสุดท้ายพอมันไปอยู่บนเวทีแล้วแบบทุกๆอย่างมันแบบมันเสร็จเรียบร้อยแล้วอ่ะมันจะออกมาแบบดีที่สุดแล้วก็พี่บอยเป็นคนแบบคนคนดูคนคุมทุกอย่างอยู่แล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยผมผมผมก็เชื่อว่าทุกอย่างมันจะออกมา โอเคครับผมก็ฝากทุกคนรอติดตาม
รับรองว่าโหดแน่ใช่ไหมคะ
อะไรนะ
รับรองว่าโหดแน่ใช่ไหมคะ
สนุกลองดูครับนี่ต้องย้ำนะว่านี่คือ musical นะครับ นี่คือละครเวที musical ที่พี่บอยจะเอามาเล่าในมุมรูปแบบของเขา แล้วก็ผมรับประกันเลยว่าสนุกมันโหดแน่นอนครับ
รบกวน
ถ่ายรูป
ตั้งสามคนถ่ายรูปก่อนครับมาทางนี้หันมา
ไอเลย
อันไหนหันมาไหนมาลูกโอเคหนึ่งสองสาม โอเคเรียบร้อย
อ่ะต้องพี่นะต้องพี่นะมีความสุขมีความสุขอ่ะทำหน้าอ่าอ่า หนุ่มๆกล้องแบบนี้นะครับหนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสามให้อีกรูปหนึ่งนะหนึ่งสองสามครับ โอเค
ครับขอบคุณครับ
พี่นาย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 พี่ขอเดียวหน่อยครับ